ครับสวัสดีครับ การยางแห่งประเทศไทย สาขาเมืองศรีสะเกษวันนี้เราจะมาโครงการรักษาเสรีภาพราคายางนะครับ ตอนนี้จะมาที่กลุ่มตำบลบวกร่วมใจอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษอันนี้จะเป็นนวัตกรรมนะครับ การยกยางโดยใช้ คานจากรถ รถไถนะครับ นะครับ สังเกตนะครับว่า จะใช้ จะใช้ห่อขึ้นนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนนะครับ แล้วก็เป็นนวัตกรรมหนึ่ง นะครับ ของการยกยางนะครับนี่จะเห็นว่า จะเป็นตาข่ายนะครับ จะมีหูอยู่สี่ข้าง เสร็จแล้วก็จะปล่อยนะครับ ทำให้ เวลาในการยกยางก็จะลดลง นะครับ ดูนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ถอยมาโอเคโอเค